สาขาวิชานวัตกรรมการเกษตรและการจัดการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม
จะมีพื้นที่เป็นเชิงของการพัฒนาในเรื่องของนวัตกรรม ในเรื่องของเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโรงเรือนปลูกผักในระบบไฮโดรโปนิกนะครับที่เป็นลักษณะของเทคโนโลยีทางการเกษตร
ชุดรายวิชาผลิตพืชเศรษฐกิจ มุ่งเน้นให้บัณฑิตมีความรู้ พัฒนาทักษะด้านการผลิตผัก ไม้ดอก ไม้ผล และพืชไร่เศรษฐกิจ บัณฑิตจึงสามารถควบคุมผลิตผลให้ได้คุณภาพ ตามความต้องการของตลาดและผู้บริโภค ชุดรายวิชาผลิตสัตว์เศรษฐกิจ มุ่งเน้นให้บัณฑิตมีความรู้ พัฒนาทักษะด้านการผลิตสัตว์ เช่น การเลี้ยงไก่ไข่ การดูแลรักษาสัตว์เบื้องต้น และการเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจทางเลือกใหม่ เช่น การเลี้ยงไส้เดือนเพื่อการผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือน ชุดรายวิชาเทคโนโลยีทางการเกษตรอัจฉริยะ เป็นชุดรายวิชาที่มุ่งเน้นให้บัณฑิตมีความรู้ความสามารถ ในการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ เพื่อเพิ่มปริมาณและคุณภาพผลผลิต ชุดรายวิชาพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตร เป็นการบริหารจัดการการแปรรูป การสร้างผลิตภัณฑ์จากผลิตผลทางการเกษตร เป็นการเพิ่มมูลค่าผลิตผลทางการเกษตร ทั้งที่ใช้เป็นอาหารและไม่ใช่อาหาร ตลอดจนการออกแบบบรรจุภัณฑ์ด้วยเทคโนโลยีเพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพและถูกสุขอนามัย ชุดรายวิชาการตลาดและการจัดการโลจิสติกส์สินค้าเกษตร
เน้นการเป็นนักจัดการธุรกิจเกษตรสมัยใหม่ ที่พร้อมบูรณาการองค์ความรู้ต่างๆ เข้าด้วยกัน สามารถจัดการโซ่อุปทานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการตลาดยุคใหม่ สามารถทำการสื่อสารเชิงธุรกิจและธุรกิจออนไลน์ได้ ที่พร้อมบูรณาการองค์ความรู้ต่างๆ เข้าด้วยกัน เพื่อสร้างนักบริหารจัดการการเกษตรสมัยใหม่แบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว บัณฑิตสาขาวิชานวัตกรรมการเกษตรและการจัดการ สามารถเข้าทำงานในหน่วยงานราชการได้ เช่น กรมวิชาการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร กรมพัฒนาที่ดิน ส่วนงานของรัฐวิสาหกิจ เช่น โรงงานยาสูบ องค์การสวนยาง ในภาคธุรกิจเกษตร สามารถเป็นนักส่งเสริมการเกษตรของบริษัทด้านการเกษตร ผู้จัดการฟาร์มปศุสัตว์ ผู้จัดการสวนไม้ผล ไม้ดอกไม้ประดับ นักจัดการวัตถุดิบเพื่ออุตสาหกรรมอาหาร หรือการแปรรูปวัตถุดิบ รวมถึงเป็นผู้ประกอบการอิสระทางการเกษตร เช่น SME สตาร์ทอัพด้านการเกษตร เป็นผู้นำเข้าและส่งออกสินค้าเกษตรได้ เนื่องด้วยในระบบการเรียนการสอน มีการฝึกงานอย่างเข้มข้นตลอดระยะเวลา 4 ปี